เอาไปเบิ่ง
สำบายดีพี่น้อง
เบิ่งในคลิปเฒ่า
สำบายดีจ้ะ FC อุ๋งอิ๋ง
เฒ่าเนาะซั่นเด้
ที่แม่
เออ
เบิ่งมาตั้งแต่พยุทธมาสมัครหลัง
ตั้งแต่ไปสมัครอยู่หลังฮ้าน
เบิ่งตั้งแต่เริ่มแรกเลย
เริ่มแรก อีพ่อเอ้ย ไปอยู่ระยองเบิ่ง เปิดเบิ่งตี 2 สันก็บ่นอน เดี๋ยวไปเลี้ยงหลานน้อยๆ เนี่ย
ที่ปาดหลานเพิ่นตินี่
หลานสัน อันได้ปีเดียวไปเลี้ยงหลานน่ะ เบิ่งอุ๋งอิ๋งตั้งแต่อันไปสมัครกับแม่อยู่หลังฮ้าน
สุด
โอ้ย จะเป็นบุญวาสนาเราเนาะ
จ้า
พ่อข่อยว่าอยู่ตัวพ่อ
วางได้แม่
เราคือบุญวาสนาหลายแท้แม่น้อยแม่
เบิ่งยามมื้อแลงนี่ เบิ่งมื้อแลงนี่อยากลงขนาด
บ่ได้มาเลยอีพ่อ
เอาบ้านอยู่ไกลติแม่
อยู่เลยไปนี่ บ้านนาแก่
ไกลอยู่ติวางซั่น
อัน
ไปอีก 2 กิโลกว่า
โอ้ย กิโลก็มาตัวเนาะ
แม่
นี่แล้ว นี่แล้ว นี่แล้ว
เอามานำ
มันบ่มี
แม่เอามานำ
ให้
เอามานำแบบนี้แม่ ยามมื้อแลงนางก็มาขึ้นเช็คซาวด์เด้อ บ่คือผู้อื่นเด้ นางก็มาเล่นอยู่หน้าเวทีจนมาดึก บุญด้วยจังค่อยลง แม่น
อันเช็คซาวด์อัน
เบิ่งจังเช็คซาวด์จังกลับก็ได้เด้
ครับ แม่ จะได้อยู่ใกล้นาง
โอ้ย อีพ่อ อยากเห็นน้องเนาะ
ไผเห็นไผ
อยากเห็นน้องอันอุ๋งอิ๋ง
เช็คซาวด์แล้วจังกลับก็ได้เด้ล่ะแม่
บ่มีสิได้เห็นดอก ว่าสิมาเบิ่งหลังฮ้านซั่นดอก อัน คือสิบ่ได้มาตอนค่ำ
มันมายังมื้อแลง ประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม
แกมาฮอดตะโดนละติ
จักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่แหละแม่ จัก 2 ชั่วโมงนี่แหละ เอาห้องก็ได้ตั้งฮะ
เอ้ย ลูกเห็นแต่แกอยู่ใน เบิ่งแต่ในคลิป พาอุ๋งอิ๋งไหว้เวที ไอ้ไปแล้วเนี่ย รู้จักหมดทุกคนเนี่ยนี่ผมน่ะ ว้าย
พ่อใหญ่หยุดได้น่ะ
ที่ได้จักปีแล้วลูก ได้จักปีแล้วเลยเนี่ย อยู่โรงเรียนอยู่ชั้นใดลูก
อนุบาล 1
อนุบาล 1
อันแม่เขาไปทำงาน
จ้า สวัสดีจ้า
แม่เขาไปทำงานอยู่ระยอง บัดนี้ก็ได้ยินข่าวอยู่ว่าไปเล่นอยู่อันปลวกแดงนี่ยัง
นี่ผมก็สิลงไปปลวกแดงวันที่ 20 22 23 เมษา
ตี
ผมสิไป LG ค่ะ โรงงาน LG
โอ้
FC อุ๋งอิ๋งพี่น้อง
อยากเห็นแม่หน่อย โอ้ย
สะออนบุญวาสนาเพิ่นว่าสิ
ก่อนเนี่ยเปิดเบิ่งบ้านเขานั่นน่ะ บ้านน้อง
บ้านจังได๋ อีพ่อบ้านจังได๋ มาคฤหาสน์แท้
โอ้ หลังสร้างใหญ่ตัว
เบิ่งตอนประเทศอันนั่นอยู่เดี๋ยวนี้ ประเทศกำแพงบ้าน
อันคันว่าทุบบ้านนี่ก็นั่งเบิ่งตลอด อันทุบอันเฮียนนั่น
ทุบเฮียนสามหลังอะนะ
เออ ทุบเฮียนสามห้องน่ะ
ฉันบ่ได้เบิ่งยาก ฉันถามเขาที่หลายงาน พอ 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 พอ
วันสามหลังมันเป็น
สามหลังน่ะ ว่าเฮ็ดบ่ได้
โอ้ย จ้า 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 จ้า
เออ เฮ็ดใหม่บ่แม่
ไปบ้านเด้อพ่อเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มื้อแลงเจอกันมาตะเวน มาแล้วจังไป จังเมียบ้านไปเฝ้าเฮียน
มันบ่มีคนอยู่เฮียนไหน พ่อตาก็ตายเบิด
เนี่ย เฝ้าตายยังไว้แท้หาเนี่ย ผู้ตายก็ได้
โอ้ยคำนางวัดต้องแล้วก็ยังเลี้ยวก่อนคำไปว่าได้สักคำนี้จ่อยปล่อยช้ำเป็นพักห่างคักหายคักคักคักหายหายยังน้ำหามาลำนำกันด้วยหันหลังจอยเป็นห้อยแก้วในใจไข่ถ้วยตังเป็นสวยตังเป็นสวยเป็นนอนแต่นี่มีคำห่างได้ทำลายรักเรา คนหนอคนบ่รู้ตนกันเลยทำตัวเป็นนกคนไม่เฉยทั้งที่ไม่เคยมีใจกันสักทีเป็นหมีอยู่นานให้ผ่านผู้สาวเอา ผู้ให้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นเป็นน้ำเอียงจังกล้านี้อายคำไหนบอกให้ปล่อยผู้เขียนน้องเห็นหมีพี่ก็ยังรับได้ ตั้งแขนที่ตัดต้นให้มา ตั้งขาจะตัดโยนให้ไก่หมีผู้นี้ไปน้ำผู้ใดหอมให้จนสั่งทั้งวันทั้งคืน ยืนแข็งทื่อเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังละมือลาขาลอยปวดในอกตกต่ำต่ำต่อยจ่อยอ่อนแอโชคชะตาแต่ละนอกกันแก่งละกันกันกันแก่งเหลือหัวปางนี้เป็นคำพ้นทางสร้างเป็นกรรมเอ่ย เจ็บระบมช้ำตรมเหมือนผมมีฟันผูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลยเหตุไฉนพอมาฟังลำนี้ไปเฉยๆกลับเถิดหน้าไม่ว่าอะไรให้มันเหมือนเคยถูกคนเย้ยใจ หูตามืดมัว เสียหัวได้เสียใจยอมยอมก่อนตอนแกนขอได้บ่อยากแต่เป็นคนที่หักขอฝาก
ต้องเรียกคน
ขอฝาก
รับเงิน
ตาจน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 ผู้จนจนละคนยอมไม่มีขึ้นมาที่กันสั่งว่าเลยทางอายบ่ว่าเลยนอนทางอาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่แม่สุขุมสุขคนเด้อครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่แม่ไทยบ้านนะหนองทุมไทยบ้านโคกรุงสุขุมสุขคนเด้อครับผม
อุปา
อ๋ออยู่บ้านโคกรุงพี่ดีล่ะ
ไทบ้านโคกรุง
อยู่ ใกล้ๆเนี่ย
เอามาอยู่นี่ไทบ้านเจ้าของตัวเดียว
บ้านนี้บ้านเกิดนี่ก่อนหน่อยเลย
อันทั้งนี้บ้านโคกรุงทั้งนี้เดสันบ้านหนองกรุงดิ
อันนี้บ้านน้องกรุง
บ้านเดียวกันน้ำลายได้พ่อ
ฮะ อะไรอยู่ไส อยู่บ้านหนองคู
ลายอยู่สีเกตจ้ะ
<laughs> อยู่หนองคู
อันนี้ทั้งนั้นหนองกรุงทั้งนี้โคกรุงอันนั้นหนองคู
น้องคู่
อยู่ใกล้ๆกัน
เออ
ใกล้ๆกัน
เพราะมันมีสระอูสระอู
อย่าไปไก่งูเด้อ
งู ผู
เออ
งู
งู
โอเค
เออ
แสดงว่า
ขอบคุณมากนะครับได้เจอกันบนเวที
ผ่านจากบอสโจมาเรียบร้อย โอเค
เป็นฤดูกาลวันที่ 29 นะครับ 29 มิถุนา
29มา
มีอะไรบ้าง 29
ฟ้าใสมา
พี่น้องอย่าลืมไปแรงเชียร์แรงใจด้วย 29 นะครับวันนั้นมี2เวที2 เวทีซ้ำกันเลยพี่น้องครับสาวน้อยเพชรแพงปิดฤดูกาลและก็จะเปิดตัววงใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับภายใต้การบริหารของบอสโจ
นะ แมน เท่านั้นยังไม่พอ
คนคนเดียวนี่เฮ็ดวงสองวงซ้ำกันพี่น้องครับ เวทีเครื่องเสียงไม่ต่างกันครับ
แม่น
มีการมีงานพี่น้องเอินใส่สาวน้อยเพชรแพงหนึ่งหรือสาวน้อยเพชรแพงสองนะครับหรือใช้ชื่อว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
เมื่อนั้นเล่นตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปครับพี่น้องครับรถแห่สองคันแจกไข่100,000 ฟอง
นาน 100,000 ฟองเลยหน่อยเนี่ย
100,000 ฟองเฮ้ยบักแตงโมบัดที่นี่
แตงโมอีก
แจกคอนงัว
งัวอีก
แจกท้องพร้อม
ป้าดมีหอดท้องพี่น้อง
พี่น้องไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันนั้นนะครับ อย่าลืมวันที่ 29 ที่จะถึง
แล้ววันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับ
16 ที่จะถึงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นหมอลำวงแรกเป็นผู้บริหารคนแรกที่สิสร้างหนังมาที่นี่ บวงสรวงเปิดปฐมฤกษ์
16
16 ที่จะถึงนี้
ครับ
หนังเรื่องคายอ้อ
คายอ้อ
เป็นความเชื่อความศรัทธา และอย่าลบหลู่
ฟังแต่ซื้อกับขนลุกคายอ้อ
เป็นเรื่องเล่าวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาโดยเฉพาะวิถีของหมอลำเพราะนั้นเฮาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับ ไปให้แรงเชียร์แรงใจ อะไรคะ มีปัญหาอะไร มาตื่นงูทั้งนี้
อาจารย์แฟนเก่ากลับใจของพี่เวียงนฤมล
แฟนเก่ากลับใจ
อันนี้ผู้ใดเนี่ย
และหนังเรื่องนี้ 70% โอ้ 60 40 60% เป็นอุ๋งอิ๋งอีก 30% มีแต่ตาซุ่มเฮาออก
พ่อให้ลาเป็นอย่างพ่อ
เอาลากระเรียนเป็นอุ๋งอิ๋งกันเนาะ
เป็นไพ่ว่าได้
เปลี่ยนไพ่มาได้เป็นอุ๋งอิ๋งเพราะนั้นหนังเรื่องนี้เรื่อง
คายอ้อค่ะ
คายอ้อ
คายอ้อ
ไอ้สิเป็นคนใส่ภูมิอ่ะเด้
เอาผมเป็นแค่ไม่ภูมิไหนพูดถึง
วันที่อายได้ยินเข้าบ้านใบสีน้องนี่แกลีบังบ่กล้าไปห่วงไปห่วงตั้งนานอ้อแน่ ด้วยสัญญา ที่น้องคือน้องหายใจแต่ก็เห็นคือว่าหวยพญาแทนอีนางไอยังมันยังแข็งน้องผู้สายแดงหาแดงของน้อง แค่สามแต่สิขอเฮ็ดสิบอกคำบอกเปลี่ยนแปลง